แชทมาแล้วนะคะแล้วก็มาเข้าที่ไอโพสการ์ดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตของบริษัทไปษณีไทยที่ฉีกวงการส่งโพสการ์ดให้แตกต่างจากในอดีตเพราะเทคโนโลยีสามารถทำให้ความทรงจำในยุคดิจิตอลที่บรรจุในเมมโมรี่สามารถส่งออกมาจับต้องได้เริ่มจากบันทึกภาพความประทับใจพร้อมกับเขียนข้อความและจ่าหน้าซองถึงผู้รับและกดส่งได้จากทุกแห่ง ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เหลือทางไปรสณีไทยจัดการพิมพ์ติดสแตมและส่งถึงมือผู้รับทดลองระบบปีกว่าลูกค้าหลายพันรายทั้งหมดเป็นวิวัฒนาการส่งโปสการ์ดในปัจจุบนันที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่พัฒนาขึ้นแอปพลิเคชันตัวนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นแอปที่สามารถบันทึกวิดีโอคลิปลงไปด้วยได้นะฮะก็คือความยาว15วินาทีตัวระบบเนี่ย จะสร้าง QR code ขึ้นมาแล้ว QR code ก็จะไปปรากฏอยู่บนหลังโพสการ์ดเมื่อผู้รับได้รับแล้วก็ผู้รับก็มีสมาร์ทโฟนหรือมีแท็บเล็ตก็สแกนได้เลยเพราะฉะนั้นวิดีโอตัวนั้นก็จะโชว์ขึ้นมาก็กลายไปว่านอกจากภาพนิ่งบนโพสการ์ดแล้วโพสการ์ดใบนี้ก็มีวิดีโอคลิปอยู่ด้วย วิวัฒนาการที่รุดหน้ายังสามารถทำให้แตมพื้นที่ไม่ถึง1ตารางนิ้วสามารถบรรจุภาพเคลื่อนไหวความยาว3นาทีได้แสตม alive ใช้เทคโนโลยี AR code คือการจดจำรูปภาพเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับคลิปภาพเรื่องราวที่ต้องการสื่อสารทำให้แสแตมนิ่งๆสู่ภาพเคลื่อนไหวมีชีวิตได้นี่คือส่วนหนึ่งในความก้าวหน้าของไพรสณีไทยที่ผสมโลกดิจิตอลเข้าด้วยกันรวมถึงความรู้อีกมากมายนำมาจัดแสดงในงานวันไพรสณีโลก9ตุลาคมนี้ เราคงไม่สามารถที่จะไปบอกว่าให้ให้คนหวนกลับมาเขียนจดหมายเพื่อการสื่อสารถึงกันนะฮะในเมื่อวันนี้เรามีทั้งไลน์ทั้งทั้งแอปพลิเคชันต่างๆทั้ง SMS ทั้งมือถือนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราพยายามทำในสิ่งที่เป็นรูปแบบการสื่อสารแบบเก่าให้ดูทันสมัยมากขึ้นให้ดูน่าสนใจมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดเชื่อมโยงกับโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มันก็จะทำให้ผู้คนใน ในโลกยุคยุคใหม่โดยเฉพาะเจเน r เรชันมีที่เรารู้จักกันเนี่ยก็เข้ามาสนใจอย่างน้อยที่สุดการไปที่ใดก็ตามแล้วอยากจะส่งโพสการ์ดก็เป็นเรื่องที่ที่ดึงดูดใจมากขึ้น ปีหน้าในวโรการ60สพรรษาสมเด็จพระเทพพรตริราชสุดาสยามรมราชกุมารีไพรสณนไทยเตรียมจัดทำแตมมีชีวิตเป็นเครื่องดนตรีไทยที่พระองค์ส่งเคยเล่นเมื่อใช้กล้องส่องจะมีเสียงดนตรีชนิดดังกล่าวรวมถึงข้อมูลพระราชกรณียกิจของพระองค์ในนั้นด้วยดังนั้นการผสมผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับการสื่อสารยุคดั้งเดิมอย่างไพรสนีให้ทันสมัยขึ้นเพื่อดึงดูดให้คนรุ่นใหม่เปิดใจยอมรับและใช้บริการได้เพิ่มขึ้น ที่รวุฒิสถิตปัทรคุณสำนักข่าวไทยเอสมทรายงานเรารมก้าวข้ามชา